ครับสวัสดีครับอาจารย์ อิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ เอ่อมื้อนี้สิไปรับ โตนกต่อตัวใหม่อยู่พูนพังโคน แล้วก็เยื่องใส่สว่างสว่างที่เจริญศิลป์นี่แหละครับ ให้พ่อแอ้เพิ่นหาให้ ก็เลยสิออก ไปหาเพิ่นครับแต่ว่าสิไปรับอาจารย์สมพรไปนำเป็นหมู่ เอ่อรับตัวแล้วก็อาจจะต่อลงมานำทางเลยครับ นกต่อตัวใหม่เนาะให้พ่อแอ้เพิ่นหาไปให้ หลังจากเจ้าเพชรลำชีย้ายค่ายไปอยู่น้ำพานต้น เหลือเจ้าเพชรผู้ไทยตัวเดียวมันทายขนครับ ก็รู้โตนเพิ่นก็จะได้ไปหา เอ่อตัวใหม่เข้าเสริมในค่ายคือเก่าครับ ก็เดี๋ยวสิตัดภาพไปฮอดเฮือนอาจารย์สมพรบุล่ะครับ ส่วนท่านร่องก็ติดภารกิจเสี้ยนร่องก็ค่าไถให้รับจ้างหรือไถหยังนี่แหละครับ ผมก็เลยจะไปเป็นเก็บเก็บข้อครับพี่น้องมื้อนี้โอ้ยจังเป็นไดดอก อาการ เอาสิไปพุ่นละสกลนครครับ <laughs> เลาะพุ่นละ อ่าครับเอาอาจารย์สมพรเพิ่นไปนำก็สิพากันเอาอาจารย์สมพรเพิ่นจะเอานกต่อไปนำอยู่ที่ ขากลับก็สิต่อ ทดสอบมานำทางครับจังว่ากันไหมเนาะพี่น้องเนาะ เอา มาฮอดบ้านยายแล้วครับอาจารย์สมพรมื้อนี้สิไปสองคน ครับ ก็จักสิได้ยังไม่ดอกพี่น้องไปเบิ่งนกต่อตัวใหม่ก็จักขันบ่ถือใจก็บ่เอาคือเขาแหละครับกันถือใจก็จังสิเอา พ่อแย่หาไปให้เอาจังใดก็ติด สารถีครับทั้งนอกก็สิตัดภาพไปฮอดบ้านพ่อแย่พุ่นเด้อพี่น้องเพื่อบ่เสียเวลาครับ เอาครับพี่น้องฮอดบ้านพ่อแอแล้วครับ
ถามมึง
เออ
มันคืออยู่บ่ล่ะเฮ้ยนกหั่นซั่นดอก
ครับนี่พ่อแอครับนั่งในถืนรถแล้ว
คืออยู่แล้วหมอเพิ่นว่าคือเด้เพิ่นว่า
บ้านนี้ บ้านนี้นกนี่ ว่าที่มาเอาโตพ่อแอ้เว้าให้ฟังนั่น พอทุยเอาไปแล้วครับ พี่น้อง บ้านนี้ที่ออกจากสว่างรอพังโคนที่ดึกใส่ว่านอนครับไปเอาไปเบิ่งน้ำพ่อทุยบ้านนี้มันได้มาแล้วครับพี่น้องเอ้ย
มันได้คือเอาเอาได้
เป็นยังไงก็ได้บ่ได้มักบ่มักก็จังว่ากันไหมครับ
เอาได้คือเก่าล่ะช่วงเขาจะว่า
ฮะ
ผู้สิเอาสิมักนกบ่หันไปเมืองให้กันหนาแต่ว่าเอาคันมักเอา
เออ
เพราะว่าอันได้ราคามัน
เออเอา เอาจังซั่นก็ตัดภาพไปบ้านพ่อทุยพุ่นเด้อครับบ้านนี้ว่านอนบ้านนี้ ครับ อาจารย์ครับพี่น้องมาฮอดบ้านพ่อทุยแล้วครับอยู่อำเภอว่านอนบักไก่เลยครับมื้อนี้ อ้อมทีบนี่ครับพ่อทุยกับอาจารย์สมพรเข้าไปแล้ว ก็สิไปเบิ่งนกพ่อทุยครับบ้านนี้ เป็นยังไงเนาะตามน้ำเลยมื้อนี้ โอ้ย เขาเจ้าไปเอาก้อนครับ
ให้การนกคือเหอะ
เอาครับพี่น้องมาฮอดแล้วครับบ้านนี้ นี่พ่อทุยครับ
ครับผมสวัสดีครับ
เอ่ออาจารย์ใหญ่ครับอยู่ทางเอ่ออำเภอวานอนครับ
เอฟ ซีเอฟ ซี
ออกจากอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรซัดฮอด อำเภอสว่าง บ้านนี้ว่าพ่อทุยเพิ่นออกมาได้เป็นเดือนแล้วครับ นำเลยครับบ้านนี้
ในการนี้ดอกพ่อเล่นพ่อเล่น
เออ ไปเป็นยังไงกันนี่ครับพี่น้อง
พกตัวบ่ให้คนอยู่เฮียน
ต้นโตเพิ่นกับ ตัวน้ำมาเด้อครับตัวนี้ นี่ บ้านนี้ก็ มามักอีกตัวหนึ่งครับบ้านนี้ มาฮอดแล้ว
หาอยู่น้ำสดีมันคือบ่
สายจวด
นี่
แค่ปานนี้เว้ย
สายจวดสายจวด
นกตัวมันอยู่น้ำ
นี่ครับสายจวดครับนี่อีกตัวหนึ่งมักครับ
ตัวนี้
เป็นนกเสียงกลางลงคาล่มนี่บ่ต้องเว้าเลยครับเพิ่นนี่
มีผู้ยาง
เหียงเฮ็ดด้วยนี่เป็นนกภูเขาครับ
นกผู้สิง
นกภูสิงห์ครับอำเภอเซกาเนาะ จังหวัดบึงกาฬ บ้านนี้ เลยสิเอาสองตัวครับบ้านนี้ เออ
ตื่น
นี่ครับคู่นี่ครับ นี่คือสายจวดครับนี่ นี่
โอ้ได้คือ คันมีอ่างแบบครบตัวนี้ ขาดอ่าง ปกติมีเลย
นี่ตัวน้ำครับนี่ตัวน้ำมา เมื่อนี้ขอแบ่งน้ำพ่อเพิ่นทั้งคู่นี่เลยครับ ขาดทุนครับพ่อเพิ่นว่า ให้ค่าน้ำมันเพิ่นน้อยไว้สั่น ลอยมาหา
ขาดก็ได้ให้ตัวมันคนมักหากันเนาะ
เออขาดก็ได้ให้ไว้สั่น ตัวนี้สายจวดเป็นนกภูเขาครับ สายอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ
นอกในใส่ยาเลย
เออนอกในได้เบิดใส่มืดใส่แกงโคกแบบใดได้เบิดครับนี่
สายจวด
สายจวดเลยครับเห็ดขลุ่มปอยอยู่นี่ว่ามันเขี้ยของน่อง
คารมบ่ คารมบ่ตรงห่วงเพิ่น
มือนี่หักข้อเอา <laughs>
มัน
จู่โจม
มันเคยเอาน้ำกันมัน
เออนี่ครับ
มันกินกันบ่ได้เด้มันกินกันบ่ได้เด้
ครับ
มันต้องได้ให้เด้
เออโอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
แพงก็บ่แพงเด้มา
รอชมผลงานตัวนี้จะใส่เสื้อเพิ่นเจ้าสายจวดนี่เจ้าเพชรภูสิงห์ครับ เอออยู่ค่ายเพิ่นน้อยต้องเป็นเพชร เพชรภูสิงห์แต่ตัวนี้นี่เดี๋ยวไปรอเบิ่งผลงานเพิ่นก่อนครับจังที่ตั้งซื้อไหม
ออกนกแดงเนาะนกเขาก็สีแดงๆยังไงเนาะ
เออ เอาจังใดก็รอชมผลงานเนาะพี่น้องยังสึกมือแรงพุ่นล่ะครับจังที่สรุปคลิปอีกเทื่อนึง
มาก มาก มาก
ครับ หลังจากกินข้าวกินน้ำอยู่บ้าน พอทุยแล้วครับลาบขมต้มแซ่บแล้วพ่อแย่เพิ่นพาออกหมายครับ ทดลองเจ้าเพชรภูสิงห์ครับ ตัวเสียงกลางลงมาหาหน่อยนี่ใช้ไปต้นเสียกนี่ครับ ส่วนพ่อแย่กับอาจารย์สมพรนี่ จักไปทางไหนครับ รถผมจอดไว้พุ่น เอาว่างไม้สาวออกมากับขันเลยครับ เอารุ่นครับผมหมานมาหมานมือนี่ มาทางอำเภอวานอนจังหวัดสกลนครครับ มาไกล <laughs> นำหานกต่อเข่าค่ายครับมือนี้ได้เมื่อสอง ทดสอบเจ้าเพชรผู้สิงห์ก่อนครับ เอามาไหนจังสรุปอีกทีนึงครับผม ครับ อาจารย์ครับพี่น้องครับไม่แรกครับ เอ่อ กับผมก็เพิ่งแปลวนกลงครับบ่มีครับบ่มีนกเขาทางของผมครับ อืมเอาลงแล้วครับ แต่ว่ามาหอดรถนี่ครับ อยู่กับพ่อแอ้ครับ โอ้ นี่พ่อแอ้ครับ ได้แต้มหนึ่งแล้วครับนี่ พ่อแอ้ ตอนนั้นผมฟังอีก เสียงนกลูกขันลูกคู่ใส่กันจนจนอยู่นี่แหละครับนี่ยุดโคกนี่แหละก็ยังมีนกเสียงเขาลงมาอีก เดี๋ยวนี้ล่อเพิ่นมาครับเพิ่นไปเบิ่งอีกตัวเหลียวเบิ่ง เอาครับ พ่อแอ้มาแล้วครับกับพเนียดคอนบน อาจารย์ใหญ่ครับ นี่แหละผู้เฮ็ดพเนียดให้พี่น้อง เอา คู่ใจกันจนจนเรียบร้อยครับผมแต้มสองของพ่อแอ้ครับมือนี่เจ้าทิน จัดอีกแล้วบุ้ยเอาไม่สาวมานี่ก็ได้ ยกโป้ให้ยักบาทนะ เยี่ยม มือเดี๋ยวจะไปเอาอาจารย์สมพรครับบาทนี่จักเพิ่นดี อยู่มุมใด โอ้คือหมานเดี๋ยววะกับเจ้ายังก่อนซื้อนก
เหมือนกันนั่นละจิ๋ว
เออบักสิวครับเจ้าสิว เอาเดี๋ยวปลดก่อนครับพี่น้อง
อีกแล้ว
พ่อแย่กำลังปลดครับ พี่น้องผู้ใดสนใจนกต่อเจ้าสิวก็ ติดต่อมาเด้อครับ เออ อันนี้ผมเห็นแล้วนี่ <laughs> สองสองแต้มเลยครับนี่เพิ่นต่ออยู่นี่ผู้เดียวสองไม้บ่พอ สองไม้เนาะนี่ไม้สองเป็นบ่ตัวสองนี่
ให้สอง
โอ้คือหมาเดี๋ยวไปถือปองโอ้เจ้าทินเนาะ เอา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 ครับ อ่าครับเข้าถุงเรียบร้อยครับ พ่อแอ้ครับกับเจ้าสิวครับสองแต้มครับสองไม้ ส่วนไทยแขกยังบอลได้ยักแต้มครับรออาจารย์สมพรอีก ครับอาจารย์ พ่อแอ้ผ้าง่ายหมายอีกแล้วครับ เป็นหมายที่สองไม้ที่สามครับ พ่อแอ้ก็ยังนำสองแต้มอยู่เดี๋ยวนี้นกเสียงกลางขึ้นค่าล่ม ลงหานกพ่อแอ้ครับ ใส่พ่นไหมครับมันตูนไม่สูงหลาย อืม เบิ่งสิเป็นยังไงครับนี่ พากันนั่งรุ่นอยู่นี่ครับ กล้องกับบ่แกล้งคือเก่าหรอพี่น้องอดสาเบิ่งให้แน่เด้อ อืม พ่อแอ้ก็ยืดข้อแล้วยืดข้ออีกอยู่นี่แหละครับ โอ้ยคาลุ่มคักเลยครับนกปลาตัวนี้ พากันนั่งรุ่นอยู่นี่ส่วนของผมกับของอาจารย์สมพรนี่บ่มีมาไกลเลย โอ้หมานดีๆครับมีนกเขาร่วมไม่ไรก็ดี เอารุ่นครับผมนี่ละ บ่แม่นมันขีบปีกบ่ มันตอดอยู่บ่เศร้าเทียใครอยู่ดิ
นั่นพันเนี่ยที่มองกันไม่เขาเขา
ฮะ
เห็นบ่ ไม่เขาขาว
อยู่ที่นี่แหละครับพุ่นนี่นี่ ปลามันครับ ทางแว่เขามาลองหนทางเชียงน้อยคนมานี่ก็เหี่ยวรุ่นดิ